ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมชาย by KTO Academy ก็เป็น before and after นะครับ ก่อนมานะน้องเขาเป็นลักษณะของ long hair แต่ความต้องการก็คือเขาต้องการเก็บไส้ในนะครับ ให้เป็นพอประมาณนะครับนะส่วนข้างบนอาจจะเป็น long hair แล้วก็มีการ trim มีการเล็มในตัวลักษณะของงานตกแต่งในแนวของนะครับผมชายฟรีสไตล์นะครับอ๊อดใช้คลิปนะครับหรือใช้ตัวหนีบนะครับ เก็บในโซนของซิกด้านบน กรอบลายชายแนวอ๊อดใช้หวีบางกดให้แนบปลายกระดก เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวออกมาลักษณะของงานเด่น หรือกึ่งของงานพลิ้วหวานนะครับ ความหมายก็คือจากที่เรา cut หรือการตัดในส่วนของซิกด้านข้าง เราใช้เป็น clipper หรือปัตตาเลี่ยนตกแต่งลักษณะของการโค้งมนเข้ากับหูนะครับ เข้ากับโครงสร้างสรีระลายแนวหรือลักษณะกรอบของทรง จากโซนของซิกด้านจรเราขลับนะครับ ขยับมาในโซนของหลังหู หรือตัวเชื่อมต่อนะครับ หรือกึ่งของคลอเคลียร์การทำงานหรือการดีไซน์ก็เอาเราสามารถที่จะออกแบบในลักษณะตามโครงสร้างสรีระหรือลักษณะของ pattern หรือรูปแบบตามที่เขากำหนดหรือตามที่เขา cap มานะครับ จุดหนึ่งนะครับก็คือต้องการให้ไล่ในโซนของซิกด้านหลัง คือลักษณะของความทุยกรอบลายชายแนว หรือลักษณะของความทุยอาจจะไม่ทุยถึงขนาดสูงสูงโดดเด่นนะครับสูงพอประมาณหรือลักษณะสูงกลางนะครับ หรือเป็นทุยกลาง เสร็จแล้วอ๊อดใช้หวีบางนะครับ กดให้แนบปลายกระดกนะครับ เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวหรือลักษณะตัวเชื่อมต่อ ความหมายก็ที่เรา cut หรือตัดในจรไว้ 2 ก็คือหลังหูหรือตัวคอเคลียร์3ก็คือมาไล่ในส่วนของกึ่งกลางหลัง หรือลักษณะของท้ายทอย 4 ก็คือการ trim การเล็มหรือการเก็บในลักษณะตัวเชื่อมต่อ 5 ก็คือการไล่ในลักษณะของสัดส่วนต่าง ให้เขาออกมาในกึ่งของ smooth หรือเป็นแนวของความสวยงาม จุดหลักนะครับที่เราดำเนินการก็คือ 1 เราจะวางกรอบนะครับ วางลายวางแนวหรือวางโครงสร้างนะครับ ก็คือการคุยดีกว่านะครับ หรือสอบถามว่าวันนี้ต้องการตัดในแนวอะไรนะครับ ถ้าเขาบอกรองทรงก็คุยเตยนะครับ ว่าต้องการสูงต่ำขนาดไหนนะครับนะฮะแล้วข้อสำคัญนะครับก็คือบางท่านต้องการที่จะไล่ fade ก็คือการตัดขาว แต่เคสนี้กรณีนี้น้องเขาไม่เอานะครับนะเขาต้องการนะครับให้ตัดหรือไล่ลักษณะมีเนื้อผมเขาเรียกเป็นแนวของอินดี้นะครับหรือเป็นแนวของ fashion สวยหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ KTO Academy เสร็จแล้วนะครับอ๊อดมา trim มาเล็มหรือมาเก็บลักษณะของสัดส่วนต่างๆ ความหมายก็คือจากโซนของซิกด้านจร ขอบลายชายแนวในลักษณะของหลังหู ตัวเชื่อมต่อในโซนของซิกด้านหลัง ขอบลายชายแนวในลักษณะของความทุย ตลอดจนถึงขอบในโซนของซิกด้านข้าง ลายแนวในโซนของหลังหู หรือการทำงานในรูปแบบของงานโค้ง สุดท้ายเรามาโค้งไล่หรือละเก็บลักษณะกรอบของทรง อันนี้คือหลักการหรือการทำงานในรูปแบบของ KTO Bar Academy Point ลายแนวนะครับจากที่เรากำหนด ความหมายก็คือจากที่เราคลิปหรือเหน็บไว้ในส่วนของซิกด้านข้าง ขอบก็คือโซนของซิกด้านหลัง ลายแนวก็คือการที่เราไล่หรือ clipper นะครับแต่งขอบแต่งชายแต่งลายแต่งแนว อันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักนะครับ เสร็จแล้วนะครับอ๊อดมา trim มาเล็มหรือมาเก็บลักษณะของสัดส่วนต่างๆ ความหมายก็คือจากที่เรา cut หรือตัดนะครับในส่วนของซีกด้านหลังไปแล้ว ขอบลายชายแนว หรือลักษณะของความทุย หรือลักษณะของโหนกผมเนี่ยนะครับนะเราคอยจับดูนะครับว่าสั้นไปไหมอะไรอย่างนี้นะครับนะบางทีบางครั้งต้องยอมนะครับว่าการทำงานบางทีเราดูว่าเราตัดแล้วสวยนะครับ แต่บางทีนะครับในแบบเขาต้องการที่ให้มีเนื้อผม หรือมีความยาวลงมา อันนี้ก็คือเป็นหลักการดีกว่านะครับนะการทำงานในรูปแบบของการตัดผมเนี่ยบางทีบางครั้งนะครับ เราจะกำหนดหรือกฎเกณฑ์ไม่ได้นะว่าต้องสูงต่ำขนาดนี้อะไรเงี้ยนะครับนะแต่เขาต้องการขนาดไหนเราควรจะต้องตัดหรือไล่ตามที่เขาต้องการ เสร็จแล้วอ๊อดขยับมาในโซนของซีกด้านซ้าย กรอบลายชายแนวก็คือใช้หวีบาง กดให้แนบนะครับ หรือลักษณะของการตั้งฉากในแนวกึ่งของพีระมิดเพื่อไล่กรอบลายชายแนว ในลักษณะของด้านข้างให้เขาเนียนหรือกึ่งของ smooth นะครับหรือลักษณะของงานเชื่อมต่อในโซนของซีกด้านหลัง เสร็จแล้วนะครับเรามา trim มาเล็มหรือมาเก็บลักษณะโซนหลังหู หรือกึ่งของคลอเคลียนะครับ ความหมายก็คือการจากที่เรา cut หรือตัดในโซนของซีกด้านจรเสร็จแล้ว สิ่งที่เชื่อมต่อหรือมีความสวยงามเนี่ยก็คือหลังหูนะครับเขาจะมีการโค้งมนหรือเก็บรายละเอียดของหลังหู อันนี้เป็นหัวใจหลักแนวของผมชาย เสร็จแล้วนะครับชายลายแนวในโซนของซีกด้านล่าง เรากดให้แนบนะครับหรือปลายกระดก เพื่อไล่กรอบปลายชายแนวหรือลักษณะของทรง ให้เขาออกมาได้ smooth นะครับหรือลักษณะกึ่งของความกลมกลืนหรือเป็นแนวกึ่งของความสวยงาม สุดท้ายนะครับเรามาให้เขาดูหรือชมนะครับว่าโอเคไหมนะครับและสั้นยาวสูงหนานะครับบางพอไหมนะครับนะอันนี้จะเป็นการที่เรียกว่าเป็นการที่ชอบดีกว่านะครับนะบางทีบางครั้งเราตัดไปเราก็ต้องให้เขาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าตรงมันเป็นลักษณะเนี้ยโอเคไหมนะครับ เสร็จแล้วก็ขอไล่ในส่วนของซีกด้านบน ขอบลายชายแนวหรือส่วนของซีกด้านบนก็ใช้เป็น water นะครับหรือเป็น water spray คือการฉีดน้ำนะครับ เพื่อให้ลักษณะของปลายผมเนี่ยเปียกนิดนึง เพื่อเช็คกรอบลายชายแนวหรือลักษณะของทรง อันนี้ก็คือหลักการเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาใช้หวี หวีในที่นี้ครับหรือการหวีเนี่ยหรือที่เรากำหนดนะครับ เราก็ถามมาก่อนว่าข้างหน้าออกไหมนะครับเขาบอก a little นะครับโอเค I see นะครับโอเค เราเข้าใจแล้วนะครับ ว่าเขาขอให้ออกแค่นิดหน่อยนะครับนะครับ เราก็ trim เล็มหรือตามกรอบลักษณะของทรง เสร็จแล้วเรามาไล่กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของทรง หรือการไล่ในลักษณะของรูปแบบงานโค้ง หรือลักษณะของงานนะครับรูปมอสหรือเป็น wave นะครับ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อ อาจจะเป็นปีกซ้ายนะครับ หรือปีกขวานะครับ หลักการของการทำงานในแบบที่สมบูรณ์แบบ เราควรจะต้องเก็บหรือเช็คทั้งสองด้าน เพื่อให้ลักษณะกรอบและทรงนะครับ มีความกลมกลืนกัน อย่างเห็นนะครับ จากปีกขวาเสร็จแล้วเราก็ขยับมาในโซนของซีกด้านซ้าย กรอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านขวาซ้ายและเหมือนกัน สุดท้ายเรามาหาตัว center หรือกึ่งกลางของศีรษะ หรือลักษณะของ crown area รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง อันนี้ก็คือการทำงานดีกว่านะครับ ที่อ๊อดและทีมงานนะครับ KTO Academy นะครับ เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอารูปลักษณ์ เอาการเรียนรู้ เอาแขนงของสายวิชาชีพ ตลอดจนงานถึงเสริมสวย หรืองานเรียนรู้ในแขนงต่างๆ เพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถที่ apply หรือดัดแปลงได้ทั้ง 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับนะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป สุดท้ายเรามาเก็บนะครับ หรือการเช็คทรงจากขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้า ที่เราคัดนะครับ หรือตัดไปในกึ่งของผมม้า ขอบปลายชายแนวในโซนของกึ่งกลาง หรือ crown area รูปมงกุฎรูป heart แล้วหวีเข้ามาเชื่อมต่อกัน จากโซนของซีกด้านหลังหรือโหนกหลัง ขอบปลายชายแนวที่มีการโค้งมน ตามโครงสร้างตามสีละตามลายตามแนว หรือตาม body ลักษณะของทรง เป็นหลักการดีกว่านะครับว่าการตัดผมหรือการทำงานในรูปแบบกึ่งของซาลอน หรือเป็นแนวของ barber เนี่ย การทำงานถ้าเราเข้าใจหลักนะครับ ไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ เพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านเข้ามาแล้วนะครับนะ อยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้ต่อ เพียงท่าน add นะครับ A กลมครับ SOMJIT นะครับอ๊อดสมจิต หรืออ๊อด TikTok นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok นะครับ ส่วนผมหญิงผมชายเกล้าผมอ๊อดก็มีแผนไปทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับ อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่อ๊อดมีชัยชนะ ความหมายก็คือนะครับอ๊อดเคยได้เป็นแชมป์ผมสุภาพบุรุษ หรือแชมป์ผมนะครับฟรีสไตล์หรือแชมป์ผมชายนะครับในแนวความคิดสร้างสรรค์ ตอนนั้นพณท่านนะครับนายชวนหลีกภัย ท่านดำรงตำแหน่งนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีออสถือว่าอ๊อดนะครับได้สร้างชื่อเสียงให้วงตระกูลวงกุยตระกูลนะครับจนนะครับมีคนกล่าวขานหรือชื่นชมนะครับ อันนี้ก็คือหลักการสิ่งที่ดีนะครับ หรือที่ง่ายก็คือเราเป็นกึ่งของซาลอน หรือเป็นผมหญิง แต่เราก็ได้ถ้วยนะครับจากพระท่านนายชวนหลีกภัย หรือนายกรัฐมนตรีตอนนั้นนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ข้าภูมิใจที่อ๊อดได้รางวัล หรือเป็นถ้วยรางวัล หรือใบเกียรติคุณ หรือเป็นการันตีนะครับ ว่านายสมจิตดิษภักดี มีชัยชนะในแนวนะครับผม hair freestyle หรือชนะเลิศในแนวความคิดสร้างสรรค์นะครับ สุดท้ายเรามาดูเทคนิคของการ blow การ dry การเป่าเซตการจัดทรงหรือการทำทรงออกมา แล้วอ๊อดยังมีทางช่อง YouTube นะครับ หลายท่านเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube นะครับนะเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่าน อยากจะศึกษาอยากจะพัฒนาอาจจะงานแข่งงานโชว์ หรืองานเรียนรู้ในแขนงตรงไหนก็แล้วแต่ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาหรือพัฒนาได้ทางช่องนะครับ YouTube อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ